เชียร์ใช่ไหมเนี่ยนี่กองเชียร์ใช่ไหม โอ้โหกองเชียร์นี่ครับ
ห้าโมงเย็นมันน่าจะออกนะ
วัน วัน
ห้าโมงเย็นแล้วตอนนี้
กองเชียร์กองเชียร์ต้อนรับน้องใหม่นี่
ตัวไม่เหมือนกัน
วันนี้ ก็รู้สึกว่า จะ คลอดอีกตัวหนึ่งนะครับผมใกล้จะออกลูกแล้วน้ำเริ่มไหลแล้วนะครับผมนะ พอน้ำไหลปุ๊บเราก็จะแยกมาขังเดี่ยวไว้อย่างเงี้ยครับแยกมาขังเดี่ยวไว้อย่างเงี้ย
อะไรกันนะก็ไม่รู้เนี่ย
แยกมาขังเดี่ยวไว้นะครับสำหรับแม่จะทำคลอดใหม่นะครับ นี่แม่สาวนะแม่สาวท้องแรกครับ แยกคลอดมา สิ่งที่ต้องเตรียมคือเป็นกระสอบนะครับผมหรือกระสอบป่านนั่นแหละนะลองได้ถ้าไม่เพราะว่ากระสอบป่านเนี่ยมันจะป้องกัน อ่าเมื่อตัวลูกตัวเล็กเกิดขึ้นมาแล้วก็จะ ขาเขอไม่ลอดป่องไม่ลอดลงไป อ่าตรงร่องนะครับผมของพื้น หรือถ้าเป็นตาข่ายพลาสติกก็ใช้ได้นะครับผมนะจะได้ไม่อับด้วยกระสอบป่านจะอับนิดนึงนะแต่เมื่อออกลูกเสร็จก็เปลี่ยนเป็นกระสอบออกได้นะครับ
ออกไปก่อนใส่ไว้ก่อน
อ่าใส่รองไว้ก่อนแล้วก็เป็นฟาง แห้งหรือหญ้าแห้งนะครับผมนี่ ถ้าอาการน้ำไหลออกมาแบบนี้นะ พี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะ ถ้ามีอาการน้ำไหลออกมาแบบนี้นะครับผมไม่นานนะ ไม่นาน สองถึงสามชั่วโมงออกแน่ๆนะครับ นี่ท้องสาวหนุ่มลงเต็มวางขาเลย สองสามชั่วโมงออกแน่ๆนะเช้าวันนี้
เดี๋ยวนะเย็น เย็นปวดท้องอ่ะไม่น่าเอาเอากระสอบออกไหม
ปวดท้องนะครับผม กระสอบไม่ต้องออกหรอก ลองไว้ก่อน
เนี่ยเย็น มา เร็ว กล้วย
แต่เวลาให้ออกลูกเสร็จค่อยเอากระสอบออก
ให้ออกอ่ะ
หรือปูไปกี่สอบไปเนี่ย
ของชอบไปดิเอาออกสอบไหม
ปูไปสอบออกสอบหนึ่งเอาออกสอบหนึ่งเอาไว้ใช้ให้หลังให้หลังคลอดก่อนนะ
ร้อนมันร้อนมัน
โอเค มีอะไรให้กินบ้างเสริมตอนเช้าๆหน่อยให้กล้วยอาหารนะ เติมพลังหน่อยลูกจะได้มีแรงในการขับ
นี้ด้วยอีกทาง
แม่ท้องสาวนะครับลุ้นกันว่า จะได้ลูกแฝดไหมนะ ซึ่งจ่ายจากพ่อมาร์กนะครับผมพ่อพันธุ์หลักของเรานะครับ มาร์คพ่อพันธุ์หลักของเราสำหรับที่นี่นะครับ
ขอดูหน่อย
อ้าวแล้วยังไงเนี่ยน้องต้นไผ่ นี่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะนี่หมาหมาพันธุ์อะไรลูกเนี่ย
อเมริกันบูลลี่
อเมริกันบูลลี่โอ้โหกี่เดือนแล้วกี่วันเนี่ย
สองเดือน
สองเดือน
สองเดือนโอเคโอเค
เอากระสอบออกก่อน
เอาก็ตอบบอกใบ
ถ้ามันจะออกหัวนมมันจะ
เพราะว่าไม่ไม่ มันจะปวดท้องไง ข้ามไปข้ามไปจะไม่ต้องออกมา หรือหรือดึงมือเดียวก็ได้ดึงฝั่งเดียวก็ได้ โอเคเคลียร์พื้นที่ก่อน ปูฝั่งเดียวปูฝั่งเดียว จะได้จะได้อากาศถ่ายเท
ถ้าตอนกินกล้วยทีเดียวเบ่งมา
อยู่ในนั้นแล้วลูกอยู่ในนั้นออกเสร็จก็ออกมานะ ใกล้แล้วครับ ท้องสาวนะท้องสาวนะ ก็ปล่อยให้ออกตามธรรมชาตินะครับผมนะปล่อยให้ออกตามธรรมชาติดูคอยดูว่าท่วงท่าที่ออกมันจะ ถูกต้องไหมผิดปกติไหมนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันนะครับผม ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรนะครับผมนะที่เข้ามาติดตามรับชมทาง YouTube ตามไปเบิง Official และทางเพจ Facebook ตามไปเบิง เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันนะว่าเราจะได้แฝดหรือเปล่าหรือว่าจะได้ อ่าตัวผู้ตัวเมียยังไงมั่ง แม่พันธุ์เลือดสูงๆกับพ่อเลือดสูงๆของเราเนี่ยนะครับผมนะเดี๋ยวรอชมกันว่า อ่าหนุ่มมาร์คพ่อพันธุ์หลักของเรา จะ จ่ายลูกได้สวยขนาดไหนสำหรับสาวท้องแรกนะครับผมนะต้องรอชมกัน อย่าลืมโทรเข้ามาปรึกษาหารือพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้กับผมน้าหน่อยตามไปเบิ่งที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ยินดีให้คำปรึกษาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะครับผมเนาะอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมน้าหน่อยตามไปเบิ่งด้วยนะครับผม
ร้อนก็ร้อนเลย เอาไปดิลูก แม่ไปอยากวางให้ก่อน
อ่ะรอชมกันรอชมกันนะครับว่า
ดิแม่จะพยายามวางให้
เราจะได้แฝดหรือลูกเดี่ยวนะแต่ดูแล้วโอกาสแฝดมีสูง <laughs> ดูแล้วโอกาสแฝดมีสูงนะครับเพราะว่าท้องใหญ่มากๆนะครับ
แหวก ยังไงก็แหวก ออกสเปซออกสองข้าง
โอกาสที่แฝดมีสูง ก็
วางปิดประตูไว้ก่อน
อาทิตย์นี้ก็ต่อเนื่องกันแล้วนะครับผม สองแม่ สำหรับแม่เลือดผสมหลังบ้านแล้วก็แม่เลือดสูงๆของเรานะครับผมดูสิว่าจะเป็นยังไงนะเพื่อเป็นแนวทางแรงบันดาลใจสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผม
ดันชิบหายแล้ววะ เมื่อไหร่แต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ถีบหน้าโผล่แล้ว เตรียมถุงมือเลย
เฮ้ยทำไม
ขาหน้า
หัวลูกของมันวะ
โอ้โหนี่ทอแปะสาวนะครับผมเนาะ
นี่ปกติเขาช่วยได้แล้วนะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องให้ถุงน้ำคำแตกก่อนถุงน้ำคำยังไม่แตก
ทำไมไม่เจาะให้มันแตกแล้วแบบเช็ด
ปล่อยธรรมชาติปล่อย
เออ
จมูก
ปล่อยธรรมชาติปล่อยธรรมชาติ
เขาจอด
ปล่อยธรรมชาติเขา ค่อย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 พยุงค่อยค่อยพยุงออกมา ค่อยๆพยุงมาลูกค่อยๆจับดึงดึงช่วยได้ดึงได้ค่อยๆดึงช่วยค่อยๆค่อยๆค่อยโอ้โห ตัวเบลอเลยค่อยๆค่อยๆค่อย อยากขึ้นอย่า
โอ้ยออกมาแล้ว
เช็ดปากเร็วเช็ดปากเร็วมือมือ
ออกมาแล้ว
ระวังสะดือระวังสะดือ ค่อย
ออกง่ายว่ะ
ออกง่ายตัวเบลอเลย อืมไม่ต้องไม่ต้องดึงนะไม่ต้องดึงตัวเขาออกมานะปล่อยเลยเช็ดเช็ดปากเช็ดนี่ก็วางเลย
แม่ตัวผู้ตัวเมีย
โอ้โหนี่
เฮ้ยตัวเมียวะ
ตัวผู้โอ้โหเดือนพ่อจัดเลย นี่ วันนี้นะ ต่อสองวันติดต่อแล้วสองแม่โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยเหมือนพ่อมากเลย
ตัวอย่าง
จ่ายลูกสวย โอ้โหพอชอเช็ดแค่นั้นแหละปล่อยให้แม่เขาจัดการเขา เราคอยดูห่าง
ขายาว
เหมือนนี่แหละลูกแพะขายาว
ลองพื้นลองพื้นด้วย เออ สายสะดุงสะดือติดอยู่หรือเปล่า จับมาระวังด้วยนะ
เอากรรไกรไหม
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องไม่ต้อง แทนอย่าดึง
ทำไม ทำไม
เออนั่นแหละไม่ให้แม่เลย
ฮะ
ดึงไม่ต้องดึงเด็ดไม่ขาดนะโอเค อ่าให้เขาออกตามธรรมชาติเขานั่นแหละ ปล่อยให้เขาดูแลลูกเขา ปล่อยปล่อยเช็ดแค่ปากล้วงปากอย่างเดียวพอ
ท้องใหญ่อยู่เลย
นี่ ปล่อยเลยทีนี้ปล่อยธรรมชาติเลยเช็ดจมูกเช็ด หูเช็ดปากยัง
เดี๋ยวที่เด็ด แล้ว ออกง่ายจังวะ
ออกง่ายตัวเบลเลอร์เลย
ไปดูไอ้ตัวนู้นที่ทำเป็นหนุ่มจังเลย ขึ้นมานอนบนไอ้นั้นแล้ว
แล้ว
อืม
สองวัน
มันเป็นหนุ่ม
อืมจ่ายลูกเหมือนพ่อทุกตัวเลยอ่ะ
มันเกิดวันที่สิบเอ็ดนี่เกิดวันที่สิบสาม
ทำไมไม่ ทำไมไม่เลียลูกเนี่ย
เดี๋ยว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 เขาเหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อย
วิ่งวิ่งไม่ถึงนาทีออกเลย
โอเค นี่ รอดูตัวที่สองนะครับ
บาดา
ด้วยธรรมชาติเขาก็เดี๋ยวทำความสะอาดลูกเอง ดูว่าตัวที่สองจะออกมาไหม อย่าดึงอย่าไปจับปล่อย อ่านี่แหละนี่แหละ
ไม่เอามาไว้นี่ไง
ให้เขา
ออกอีกแล้วครับท่าน
ทำความสะอาด
ออกอีกแล้วครับท่านตัวผู้
ให้เขา พอพันพอพัน เหมาะเลยอ่ะ
ใครสนใจนะครับ
เหมือนพ่อที่ผายพ่อ
เหมือนพ่อจริงๆเลย อื
ดีนะหัวเข้มอ่ะ
ม สี่รูไม่อยู่นะเนี่ย ตัวเนี้ย
เช็ดอีกแล้วจมูกอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยทำไมไม่เลียลูก
เดี๋ยวเคลียร์ เราจะความสะอาดเองเขา
ผ้าเปื้อนอะไรบ้างปะ ผ้าเปื้อนอะไรไหม
มีอีกไหมเนี่ย
ออกมาแป๊บเดียวจะเดินแล้วอ่ะ แข็งแรงมาก มาร์กนี่จ่ายลูกสวยฮะ
อืมตัวยาวด้วย
จ่ายลูกสวย
แล้วลายไป
จะทำไมมัน ท้องมันยังป่องอยู่เลย
จะแฝดไหม ต้องรอดูกัน อืม
เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งสองบาท
เบ่งเอื้อเอื้อหลุดออกมาเลย
ที่รองอ่ะ เอาหาว
แต่ ไม่เกิน ยี่สิบนาทีอะถ้ามีแฝดเดี๋ยวล่วงมาตามกัน
เฮ้ยทำไมไม่เลียลูก
มันเบ่งง่ายจัง
ตัวใหญ่มากแพะสาวเนาะ ดูดิลุ้นจะได้แฝดไหมแม่นี้
ลองเลยอะ
โอ้โห
กินหัวนมตัวเอง
ขนยาวด้วยนะ
ใจลูกสวยไม่มีเพี้ยนเลย
เอ็งต้องหาแบบ
เป็น พอพันธุ์ได้อีกสบายๆ
เฮ้ย เฮ้ย
ดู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 ลูกที่สองมาแล้ว มาไหมแฝดโอ้แฝดจริงๆด้วยกำลังโผล่หัวโผล่เลยครับหัวโผล่เลยครับหัวโผล่เลยครับ จะสองหรือจะสามแค่นั้นเลยครับโผล่มาแล้วครับ
สองแล้วครับ สองครับ
โผล่มาแล้วครับโผล่มาแล้วครับ
ลุ้นแล้วครับ
ลุ้นมาแล้วครับโผล่แล้วครับ แฝดอีกแล้วครับ แฝดอีกแล้วครับพี่น้องครับ โผล่มาแล้วครับ อืมอย่าบังนี่ครับโอ้ลุ้นจัดเลยครับ โอ้โห จ่ายลูกสวยคอเข้มในข้างล่างนี่นะ
บอกแล้วมีสองตัว
โอ้
ไม่เป็นไรหรอก เออออกลูกเบ่งเบ่งเบ่งโอ้ยหาวจัดไม่รู้จะหาวอะไรเลย
เป็นไง นี่
อุ้ยหน้าสั้นมันแม่มาเลยตรงเนี้ย
สองวันติดต่อนะครับผมสองวันติดต่อล่อไปสี่แต้มแล้วนะครับผมโอ้โหดูค่อยๆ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 
โอ้ ตัวใหญ่ โอ้
โอ้โหถุงมาแล้ว
ย โอ้ย
เช็ดปากเช็ดปากเดียวพอ
ตัวผู้อีกแล้วมั้ง
เช็ดปากเดียวพอเช็ดปากเดียว
รูปร่างมันตัวผู้เลย
แม่แม่
เช็ดปาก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 เดียวพอ
ให้น้องดูหน่อย
เช็ดปากเช็ดหัวอย่างเดียวพอ
แม่จกคอแม่จกคอสิให้น้องดูหน่อย
อ่า อ่า
อืมกูก็รีบอยู่เนี่ยผ้าหาเหวอะไรไม่รู้วะ
โอ้โ
ซับ
แม่เร็ว
ห โอ้โหนี่อย่างดีนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเอาออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจัดการให้เขา
ขอติด
โอ้โหถุงถุงถุงมาอีกแล้วถุงหนึ่งสองนะครับผม แปดสองนะครับ อืมนี่ ลุ้นกันโอ้โหคอคือดูดิ
นั่ง
หมาจ่ายลูกให้สวยมาก
ดูสิ
มีตัวนึงป่ะตัวเมีย
เมีย
ตัวเมียตัวเมียไหม
นะ
ตัวเมีย
ตัวเมีย ตัวเมียผู้เออจ่ายลูกดีว่ะ
ใช่ไหม
ตัวเมียเมีย
ตัวเมีย นี่ ตัวเมียคู่
เอ้ยแน่ง แปดเมียผู้
ตัวผู้ตัวตัวเมียคู่นะครับผมนี่
เออ
จ่ายลูกสวย พ่อพันธุ์ของเราเลือดสูงสูงนะครับ นี่
ผู้เขาตัวเมียตัวใหญ่ด้วย
จ่ายเคยสวยจ่ายลูกสวย
แม่ลูกดี
ดูที่ว่า
ได้คุ้นเคย
สามจะมาไหม ลุ้นเอาแค่สองพอจบ
สายหมด
สัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อยเจ้าของฟาร์มรู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจ
ดีใจ โอ้โห
ตัวเนี่ยคอเต็มด้วยคนยองด้วยคอเต็มก็ต้องพูดด้วย
นี่ ขอเต็มเมื่อโอ้โหนี่ตัวเมีย จ่ายลูกตัวผู้ตัวเมียได้สวยมากเลยนะ
ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ใช่ไหม เนี่ยตัวเมีย
ตัวเมียนะไม่มีไข่นะ
ตัวเมียไอ้ตัวนั้นไม่มีไข่
นี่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 เนี่ยแม่ท้องสาวท้องแรกเรา
เย็นมาหาแม่ลูกมาลูกเย็นมา
ออกง่ายๆเลย นะครับ
อุ้ยแล้วลูกยาวใหญ่ด้วยเนาะ
เป็นไป เป็นไปตามอย่างที่คาดนะแฝด
แฝด
เป็นไปตามคาดเป็นไปตามคาด
มันก็แฝดนะ นี่ป้าทุกไปขายน้ำกี่แก้วอ่ะ
อาทิตย์นี้รับไปหน่อๆแล้ว
สี่หน่วย
สี่ตัวแล้วนะครับ ตัวเมียสองตัวผู้สองนะครับอาทิตย์นี้ เพิ่มสมาชิกมาอีกสี่นะ
สวยว่ะ
นี่ดูแม่เขาเนี่ย ออกลูกแบบไม่ช้ำเลยอ่ะ
ไม่ได้อะไรเลย
ออกง่ายมากๆนะแพะสาวนะครับผมแพะสาว
ออกง่ายออกได้ครับ ตายลูก นะ
เอ้ยบอลหนุ่ม
นี่
ไปไหน
แฝดสาวนะครับผมนะหลายท่านว่าจะไม่แฝดแฝดนะขึ้นอยู่ที่ร่างกายและความสมบูรณ์ของเขานะครับ
คนมันย่องดูดิ
ความสมบูรณ์ของแม่นะนี่เลี้ยงดีสมบูรณ์นะครับผม
แต่ว่าตัวผู้ตัวใหญ่กว่า
ก็อยู่ที่การเลี้ยงด้วยนะครับ สายพันธุ์เลือดสูงๆนะครับบอนะครับ
หาวอีกแล้ว
ออกมาโอ้โหดูนี่แค่เพิ่งออกนะ
อุ้ยตาย
ยาวเป็นฟุตนะยาวเป็นฟุตนะ
นี่วันเอาหัวไว้นี่ดีกว่าวะ
ยาวเป็นฟุตนะ ลำตัวยาวมาก
เอา
นะ
เอาค่ะ
สายพันธุ์แบบ
เอาอยู่นู่น
สวยๆนะครับผมนะ ตัวผู้ จำทองจองจองได้เลยจองได้เลยนะตัวผู้นะ
อืม
ใครจะทำสายพันธุ์ได้เลยนะ
ตัวผู้ตองได้เลย
แจม
ยังไม่ได้ชั่วโมงเลย
เดี๋ยวได้ตัวเมียแต่ตัวเมีย เก็บไปทำแม่พันธุ์ต่อนะผมโอ้โหสวย คอคือลึกสวยเข้ม
ไม่ให้กินนมดิ
โอ้มาร์กดีใจลูกได้สวย
ยังยังยังลกเนาะ
ตัวออกก่อนนี่
โอ้ยทำไมยาวอย่างนั้นวะเต้าหู้อะ
ตัวตัวออกก่อนนี่ตัวใหญ่นะอ
ตัวย่อยด้วยนะโอ้โห
ืมดูดิ
พองใหญ่เลยวะ
ตัวนี้
มากอ่ะ
โอ้โหแม่เขาก็ดูดูแม่ความสวยของแม่นะครับผม
มันจะย้ายมาไว้ตรงนี้นี่แม่มัน
ตอนเรามาตอนที่เรามาหย่านมแรกๆแม่เขาอยากให้จำตัวนั้นได้นะตัวเล็กๆผอมๆนะครับ แม่เขาอะ
ดูตอนนี้สิ
ดูตัวนี้ดิบึ๊บนะครับ
แม่อุ้มดิ
ผ่านไปหนึ่งปีนะครับจัดไป
ได้
อาทิตย์นี้แฝดนะครับผมสองท้องแล้วนะครับ
ไม่ทันล็อก
แล้วมันออกแล้ว
ออกเบ่งสองปื้ดเอง
โอ้โห
แฝดด้วย
ออกง่ายมาก
ออกง่ายมากเลย
ออกง่าย
ตัวเมียมาดูที่เหมือนไอ้มา
นี่
ขาขาติดล็อกมั้ง
ไม่ติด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 
ว่าแล้วไปนี่เนอะ
แม่สองตัว
รอดู
มันเบ่งสองที่เองนะแม่ มันเหมือนไอ้ปอนน่ะ
แต่อีกตัวไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจคงจะหมดแล้วล่ะมีถุงน้ำออกมาแล้ว
ไม่มีแล้วมั้งนี่มันหมด
เอาแล้วถุงน้ำออกมา
เพราะว่าถ้าจะออกเนี่ยเขาจะต่อกันไม่เกินยี่สิบนาที
เดี๋ยวเอาแมวออกมา
โอ้โห
ไอ้ตัวผู้ไอ้ตัวผู้เหมือนพ่อจัดเลยนะบาก
นั่นนมนั่นนมมันกินนม
มาร์กจ่ายลูกหล่อสุดๆเลยเหมือนมาก
มาขาเวียงนั่น
ขาว
เอาอีกหรือจะออกอีกแค่
หรือจะออกอีก
ถามป้อนนมป้ายเลย
ไม่ตายแล้ว
โอ้โหดูดิ
เนี่ย
ตัวผู้ดิเหมือน <laughs> เหมือนมากเลย
ตรงนั้นตัวเมีย
เอออะไรมาเนี่ย
โอ้เหมือนพ่อมาก
ตัวเมียไหม
จ่ายลูกสวย
อ่าตัวใหญ่ตัวผู้
ฮะ
จ่ายลูกสวย
ร้อนอยู่กำลังเกาะจะกอกอยู่มันกำลังร้อนต้มเสร็จแล้ว
ตัวเมียก็เหมือนนะโอ้โหจ่ายลูกสวยมากนะพ่อพันธุ์เรา
ตัวเมียจะลุกแล้วอ่ะ
โอ้ยาวช่วยเลย
ยาวเป็นฟุตเลยแม่
ไอ้นั่นยาว
อืมยาวจัง
ยาวเป็นฟุตเลยอ่ะ
ออกง่ายจัดเลยนี่
อืม
ออกง่ายมาก
แม่พูดไปนี่นกมันแฝดเลยเนี่ย
แฟดอะดิ
แฝดจริงๆเลย
คงหมดแล้วมั้ง
มันมันตรง
อ่ะ
ยูทูบว่ารุ่น
ติดตามคลิปเต็มๆที่ YouTube ตามไปเบิ่ง Official นะครับ ออกใหม่แรกๆนะครับผมนะหลังจากที่รกจะออกแล้วเราต้องรีบ จับลูกเขาให้ดูดนมแม่เลยครับผมสำหรับแพะแม่สาวเนี่ย
ลุกยังไม่ออกเลย
อ่าจะได้เกิด ความเคยชินได้ยอมให้ลูกดูดนมนะครับ นมน้ำเหลืองนะ่ะแรกเกิดสำหรับแพะตัวเล็กนี่มีประโยชน์มากนะครับ
แม่รีดให้สุดดิ
เดี๋ยวลูกออกก็จะให้ดูดเต็มที่นะแต่เนี่ยลูกเขาพอออกมาปุ๊บเขาก็จะให้ดูดแล้ว อ่ะ หนุ่มบอกยัง โอเคเอาตัวนี้ไปใส่มั่งเอาตัวเมียไปใส่มั่ง
แม่ลุกแล้ว
อืมค่อยๆค่อยๆนี่
เอาทีละตัวก็ได้
แรกเกิดต้องรีบให้ดูดนมเลยนะครับเช็ดตรงเช็ดตัวให้เรียบร้อยแล้วนะ
แม่แม่หัวนมไม่เข้าแม่
อ่า ด้วยธรรมชาติของเขาแหละครับ
หัวนมไม่เข้า
ด้วยธรรมชาติของเขาเดี๋ยวเขาค่อยๆดูดเองเขา แต่เราก็คอยดูแลและจับใส่ให้แม่ให้แม่เขายอมให้ดูดนมนะครับ แต่แพะระดับนี้เลือดสูงอย่างนี้เลี้ยงง่ายๆครับเลี้ยงง่ายๆดูโครงสร้างแม่ใหญ่บึกบึนมากตอนเด็กๆโอ้โหหย่านมตัวนิดเดียวนะครับ แล้วพ่อพันธุ์เราก็ตัวใหญ่นะยาว จ่ายลูกออกมาอย่างที่พี่น้องเกษตรกรที่รับชมทางบ้านเห็นตอนนี้แหละนะ ตัวใหญ่มากนะครับผม ขนาดลูกแฝดสองนะตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ น้ำหนักสี่กิโลไม่อยู่นะครับ
แม่มันแย่งกินน้ำเหลืองนมน้ำเหลืองกันนะ
ฮะ
แล้วมันไปไอ้นั่นคนเดียวนะ
สามารถ ไปทำ สายพันธุ์ได้เลยนะเนี่ยถ้ายานมตัวผู้เนี่ย สวย พอดีหุ่นดีเหมือนเหมือนพ่อเลย ต้องยอมรับว่าจ่ายลูกสวยจริงๆนะ
ขาด
พ่อวัยขวบหนึ่งกำลังนิ่งเลยนะครับ เลือดกำลังนิ่งเลย อือ
ดูไม่ให้หรอ
แม่เอามันไปเต้านู้นดิ
ต้องขอบคุณพี่น้องเกษตรกรเราที่เข้ามาติดตามรับชมทาง YouTube ตามไปเบิง Official และทางเพจ Facebook ตามไปเบิงนะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมหน่อยตามไปเบิงด้วยนะครับ โอ้โห
แม่ลุกแล้วลุกแล้ว
ภายในอาทิตย์หน้าแล้วก็จะมี อีกแม่นะที่กำลังรออยู่ไม่รู้จะออกวันไหนนะครับ ผ่านไปหนึ่งปีในการเลี้ยงแพะนะครับปีเศษของเรา เริ่มทยอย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 ออกนะครับ สร้างผลผลิตสร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงนะครับเห็นแล้วก็ อย่างที่เห็นนี่แหละครับชื่นใจพี่น้องชื่นใจนะครับผม
ไม่อย่าแย่งอะ
ที่ต้องเตรียมไว้ก็คืออาหารนะครับผมในห้องคลอดอาหารน้ำขาดไม่ได้นะครับผมแล้วก็ ใช้ผ้าพลาสติกเนี่ย ปูพื้นเพื่อป้องกัน ขาของไอ้ตัวเล็กเนี่ยลงรูลงป่องลงหย่อนลงไปอาจจะติดจะหักเวลาเราไม่อยู่นะอาจจะหักได้ ก็ใช้ผ้าปูเขียวปูนะแล้วก็ให้ความอบอุ่นด้วยฟางข้าวแห้ง หรือหญ้าแห้งนะโอเคแบบนี้ประมาณนี้นะครับผมนะเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรามือใหม่นะครับสำหรับท่านที่เลี้ยงอยู่แล้วคงไม่มีปัญหาแก้ไขปัญหากันได้อยู่แล้วสบายๆนะครับผมนะ